ต่อมานะครับให้ความสำคัญเรื่องการมีความสัมพันธ์แบบสามีภรรยา พระคัมภีร์ใช้คำอ้างอิงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสามีภรรยาครั้งแรกใช้คำว่าอาดัมก็รู้จักภรรยาของเขา พี่น้องการที่มีความสัมพันธ์แบบที่พระเจ้าสร้างมานะครับทำให้เกิดการเชื่อมโยงระหว่างท่านกับสามีของท่านนะครับ ชีวิตสามีจะไม่ถูกล่อลวง แล้วก็จะมีความรู้สึกใกล้ชิดสม่ำเสมอเกิดขึ้นภรรยาคนไหนนะครับ และสามีคนไหนที่ละเว้นความสัมพันธ์แบบนี้มานาน ท่านมีความปัญหาในความสัมพันธ์ ผู้ชายนะครับ โดยธรรมชาติเนี่ย มีโอกาสถูกล่อลวงทำบาปสูงมาก และการที่ท่านปฏิเสธความสัมพันธ์เป็นการดูหมิ่นสามี ทุกครั้งนะครับที่ท่านปฏิเสธการมีความสัมพันธ์กับสามีของท่าน ท่านเตะเขาบ้างนะครับสะบัดบ้างนี่นะครับ หรือว่าบอกไม่ว่างนู่นนี่นั่นนะครับ ง่วงนอนอดอาหารอธิษฐานอะไรอย่างนี้นะครับ พี่น้องกำลังผลักไสผู้ชายไปทำบาป ผู้ชายส่วนมากนะครับ เวลาโดนปฏิเสธเนี่ยจะหาทางเป็นที่ยอมรับ ถ้าไม่ไปเที่ยวอะไรไม่ดีนะครับ เขาก็จะทำขั้นต่ำก็คือว่าอาจจะไปดูหนังโป๊หรือว่าไปช่วยตัวเอง มันแก้ตัวไม่ได้นะครับ ว่าอย่างนี้ก็คือไปทำบาปไม่ได้นะครับท่านไม่มีสิทธิ์อ้างอย่างนี้ แต่จำเอาไว้ว่ามันเป็นผลของการปฏิเสธความสัมพันธ์จากภรรยาของท่าน ความสม่ำเสมอของความสัมพันธ์แบบสามีภรรยาเป็นเรื่องจำเป็นน้องคงไม่ไปซื้อแมคโดนัลล์กิน ถ้าที่บ้านมีอาหารชั้นเลิศ ผู้ชายก็ ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าผู้หญิงเนี่ยมันเป็นเรื่องของบรรยากาศเรื่องของความไม่ใช่อยู่ดีด่าๆกันอยู่แล้วจะ อีนู่นนี่นั่นแล้วก็อยู่ดีท่านก็จะขอมีความสัมพันธ์แบบสามีภรรยามันเป็นไปไม่ได้นะครับ